หนาวก็หนาว ยังต้องมาตื่นเช้าเฮ็ดเวียกอยู่
ปริม
เอ้า ฝน ว่าจั่งใด นั่งลงก่อน
โอ๊ย คือได้ลุกขึ้นมาเฮ็ดเวียกแต่เช้าแต่เสี้ยวแท้หนาวปานนี้
โอ้ยเออ หนาวว่าซั้นนี่ แทนที่สิได้นอนตุ้มผ้าห่ม
ก็แม่น เราก็ตื่นเดะนี่
ลมอิหยังพัดโตมานี่ ลมก็คือจั่งบ่มี
ก็มาหานี่ล่ะ มื้อนี้มีข่าวมาบอก
ข่าวอีกแล้วบ่
อืม
ไสเบิ่ง
ก็ยังว่ามื้อแลงนี่มีหมอลำอยู่บ้านโนนโหนนนี่ล่ะ ใกล้ใกล้บ้านเรานี่ ว่าสิมาชวนโตไปเบิ่ง
หมอลำอีกแล้วบ่
เออ คณะบักใหญ่หนึ่ง
เฮ้ย เราก็อยากไปอยู่เดะฝน เราอยากไปคลายเครียด เราอยากไปเบิ่งพระเอกหมอลำแหม มีแต่ผู้หล่อหล่อ แต่ว่าเราก็ต้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเว้ย
เอ้า เฮ็ดเวียกอิหยัง คือจั่งแต่กี้เรามาชวนโตเทื่อใดโตก็ไปนำเราตลอด
มันก็แม่นอยู่ แต่นับมื้อน่ะเราก็แฮ่งเฒ่าแล้วเดะฝน เราก็ต้องมีเวียกมีการมีงานเฮ็ดตั่ว นี่น่ะก็คือเวียกที่ตอนนี้เราเฮ็ดธุรกิจ
ธุรกิจอิหยังของโต
เอ้า โตจำบ่ได้บ่ ลุงเราที่เลาเสียนั่นเดะ
อืม
เลามอบธุรกิจไว้ให้เราก่อนเลาสิตาย
อ๋อ ลุงโตที่เขาซากันว่ารวยรวยมีธุรกิจเป็นของเจ้าของนั่นบ่
แม่น เลารวยญ้อนธุรกิจนี่ล่ะ
เอ้า โตติเป็นผู้สืบทอดธุรกิจของเลา
ก็แม่นตั่ว แนวเลาบ่มีลูกบ่มีเมียเนาะ คาแต่เฮ็ดธุรกิจ คาแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ก็เลยบ่มีลูกมีเมีย เลาน่ะเลี้ยงเรามาเดะ ญ้อนเราเป็นลูก เป็น เอ่อ หลานสาวผู้เดียวนำนั่นล่ะ
อืม
นอกนั้นมีแต่หลานชาย
อ๋อ โตก็เลยได้รับสืบทอดธุรกิจว่าซั้นสา
อือ
ป๊าด เป็นฮอดนักธุรกิจ ยกธุรกิจให้โตทั้งเบิดเลย แสดงว่าเลารวยแรงแม่นบ่นี่
รวยนั่นล่ะ แต่สิเฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะ ก็บ่มีลูกมีเมียมาช่วยใช้เงินแหม
อืม ก็ดีละตั่วปริม ได้เป็นนักธุรกิจสืบทอดจากลุงปานนี้
มันก็แม่นอยู่ฝน แต่ช่วงนี้เราก็ยุ่งยุ่งยากยากอยู่ แนวมันยังบ่ลงตัวเว้ย
อืม
นั่นล่ะ ก็คือสิไปเบิ่งหมอลำกับโตบ่ได้ดอก
โอ๊ย เสียดายเว้ย แล้วไผล่ะ
ไปชวนผู้บ่าวโตพู้นมาเบิ่ง
อุ๊ย มันบ่มักเบิ่งหมอลำ บักอันนั้นมันมักเบิ่งลิเก
ปะมันเถาะ ถ้ามันไปกับเราบ่ได้น่ะ
เนาะ เรานี่มัน มันเลือดหมอลำน่ะ
ไปหาจีบผู้บ่าวหมอลำพู้น มันจั่งสิได้ไปนำเขาตลอด
เข้าท่าอยู่เดะปริม กูล่ะบ่มักลิเก บักห่านั่นก็มักแต่ลิเก
ฮ้วย แต่มึงเบิ่งแหน่เด้อไปจีบพระเอกหมอลำนั่น ส่วนใหญ่มีแต่คุณแม่เด้อ
เป็นหยังล่ะ กูย้าน
<laughs>
ย้านเจออยู่
แทนที่สิได้ไปเป็นเมียเขาสิได้ไปเป็นลูกสาวเขาเด้อ
โอ้ ผัวเราล่ะไปเป็นเมียเขาว่าสิว่าอีกแล้วเนาะ
หลงรักเมียเขา
เออ เออ แล้วปริม เว้าเรื่องธุรกิจอีกก่อน กูยัง
มึงสนใจบ่
ข้องใจอยู่ บ่ กูสงสัย มึงว่าแต่มึงเฮ็ดธุรกิจ มึงเป็นนักธุรกิจ
อืม
แล้วธุรกิจอิหยังของมึง
เอ้า ก็ธุรกิจใหญ่อยู่เดะฝน ก็แนวลุงกูก็เฮ็ดธุรกิจมาโดนล่ะ สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าพู้น แล้วทีนี้ญ้อนเลาเฮ็ดมาโดน เลาบ่มีลูกมีเมียเนาะ ไผล่ะสิมาสืบทอดให้เลา ก็ต้องเป็นกูหลานรักเลาส่ำนั้นตั่ว
อุ้ย รวยแรงเดะมึง มึงโชคดีอีหลีว่ะปริม ได้รับสืบทอดธุรกิจ บู๊ย ในบ้านบกนี่กูว่ามึงล่ะรวยกว่าหมู่ เพราะว่าลุงมึงเลารวย
มันก็โชคดีอยู่เดะฝน สิว่าดีก็ดี แต่ว่างานมันก็หนักอยู่เดะ เฮ็ดเบิดมื้อเบิดวันพู้นน่ะ
อืม
นี่มึงเบิ่งติล่ะกูดำเบิดละตากแดดนี่
แล้วมันเป็นธุรกิจอิหยัง
เอ้า ธุรกิจมืด
ฮึ
อืม
ธุรกิจมืดว่าติปริม
แม่น
เอ้า มึงไปเฮ็ดได้จั่งใดธุรกิจมืด มึงบ่ย้านติ
สิมาย้านเฮ็ดหยัง
ก็สิย้านตั่ว บัดห่าตำรวจมาจับมึง มึงสิเฮ็ดจั่งใด เฮ็ดธุรกิจมืดว่าซั้น
ตำรวจสิมาจับกูได้จั่งใดฝน มึงบ่ลืมตาเบิ่งบ่เขาเฮ็ดกันเบิดบ้านเบิดเมือง มึงไปอยู่ไสมานี่ นั่นล่ะ คาแต่ไปเบิ่งหมอลำ
ธุรกิจมืด ผู้ใดเขาสิมาเฮ็ดกันเบิดบ้านเบิดเมืองปริม มันผิดกฎหมาย ก็ฟังแต่ว่าธุรกิจมืดแหน่
มันสิมาผิดกฎหมายหยัง มันบ่ผิดกฎหมาย คันมันผิดกฎหมายลุงกูเลาก็ถูกจับแล้วตั่ว
แฮ่งเว้ากูแฮ่งเริ่มงงแล้วเดะบัดนี้
เอ้า สิมางงอิหยังก็ธุรกิจมืดไง
นั่นล่ะ กูสิขอเตือนมึงด้วยความที่กูเป็นหมู่ กูบ่อยากให้มึงถูกจับ บ่อยากให้มึงเข้าไปอยู่ในคุกเดะปริม มันบ่ถูกต้องบ่ถูกกฎหมาย
สิมาถูกจับอิหยังฝน มึงอิหยังของมึงนี่ มึงเป็นบ้าบ่ โอ๊ย กูเริ่มเว้ากับมึงบ่รู้เรื่องแล้วแหละ
ของมันวะ ธุรกิจมืด
ก็ธุรกิจมืดไง
แต่ว่าบ่ผิดกฎหมาย
เออ
แล้วสรุปขยายความให้กูฟังแหน่ มึงเฮ็ดธุรกิจมืดคือธุรกิจหยังกันแน่
ธุรกิจมืดของกู นี่เด้ นี่
เฮ้ย
เผาถ่านนี่เด้
เผาถ่านนี่บ่ธุรกิจมืดมึง
<laughs> มืดบ่ล่ะมึงว่า
ห่ามึงเอ้ย มืดอีหลี มืดคือหน้ากูนี่ล่ะตอนนี้
<laughs>
ห่ กูละว่าแม่นมึงเฮ็ดธุรกิจผิดกฎหมายอิหยัง เผาถ่านว่าติ
จักสิเอาหยังมาผิด เออ นี่แหละเฮ็ดให้ลุงกูรวยนี่
มืดคัก ดำปื้อปื้ออยู่
เออ ต้องเฮ็ดงานหนักเลยนี่
ห่ามึงเอ้ย
เห็นบ่ตื่นเช้า แทนที่สิได้นอนตุ้มผ้าห่มอุ่นๆก็ต้องมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ต้องฟ้าวลุกมาเฮ็ดธุรกิจมืด
เออ
กูปวดสมอง
เฮ็ดนำกูบ่ธุรกิจมืด
บ่บ่บ่กูขอลา
ต้องการพนักงานจำนวนมาก